สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม ครับคลิปนี้ครับผมแอดมีแนวทางตัวเลขของเซียนพยัคฆ์หนองบัวลำพูมาฝากมาตอน ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้นำไปพิจารณาครับผมหลังจากงวดที่ผ่านมาครับ แอดกับบ่ได้นำเสนอแนวทางของเซียนพยัคฆ์ครับ แต่ตัวเลขของเซียนพยัคฆ์สูตรสามเหลี่ยมครับผมเข่า3ตัวครับผม แต่ว่า โดยปกติเซียนพยัคฆ์เพิ่นสิจับคู่ให้ จะมีแค่เลข2ตัวครับผมนะครับ52เข่าตรงๆครับผม เดี๋ยวงวด16มีนาครับมีแนวทางจังไหนไปฟังพร้อมๆกันครับผม
ได้ข่าวว่างวดที่แล้วสู
อืม
ตรสามเหลี่ยมเข่าแม่นบ่ครับ
โอ้ เขาคักเขาแน่เขาทั้งสามตัวเลย
<laughs> โอ้
เขาเต็มเต็มเลย
อัน เว้าสู่ฟังหน่อยครับงวดที่แล้วมันได้จักหางครับงวดที่แล้วนี่
งวดที่แล้วครับ ได้หกหางนี่นะเฮ็ดได้หกหางนี่นะ
อืม
แต่ว่า มันไปตรงเลขดังเขาตีประเทศมันซื้อยาก
อืม เลขดังของไผคืองวดที่แล้วนี่ครับ
เลขดังของไอ้
อุ้งอิงบ่ครับแม่นบ่
อุ้งอิงนี่
อ๋อ
แต่ว่าก็ได้อยู่
ครับครับงวดที่แล้วตัวใดก่อนครับงวดที่แล้วหกหางนะครับ
งวดที่แล้วมันหกหางมันมีไอ้
สี่บ่
เดี๋ยวเด้อ มันได้หกหาง หกหางมันสิมีไอ้ ทีหนึ่งทีสองทีสาม
สี่ สี่หนึ่ง สี่สอง
ทีสาม
สี่สาม บ่แม่น46ติครับ
เดี๋ยวเด้อเบิ่งสูตรก่อน
<laughs>
งวดที่แล้วมันได้ทีหนึ่งทีสองทีหก
46 นะ
หาหนึ่งหาสองหาหกของจริงนะ
51 52 56
ครับครับครับ ที่นี้มันไม่เข่า52ไม่52
ครับ อืม
แต่เลขสามตัวนี้สามเหลี่ยมเข่าเบิดทั้งสามตัวเลย ตรงเลย
อืม
แต่ว่าไม่ได้จับเลขสามตัวให้
บ่เป็นหยังครับงวดที่แล้วให้อภัย <laughs> งวดนี้ครับบัดนี้
แต่ว่าเขาคัดอยู่งวดที่แล้วมันเป็นตรงเลขกลางเขาเลยซื้อได้ก็หลาย
ครับ คือว่าแล้วเนาะเลขดังอั้นเลยแม่นบ่ครับเลขดัง
ครับ อ่านแต่หัวปีไว้อ่านแต่ หนังในงวดที่แล้ว
ครับ มาเอางวดนี้บัดนี้
วันนี้ก็ว่าสิเขาอีกอยู่หรอก มันมาพักเข้าแล้ว
ครับ
วันนี้ก็จับให้หกหางที่เขาน่ะ
ครับผม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยสุด แล้วที่นี่ไอ้6 7 8 9 0 1
เดี๋ยวนะครับจดก่อน หก ตัวได้ก่อนครับ
6 7 8 9 0 1
901ครับผม
ครับ เท่ากับจับประเทศจับ หก หาง
ครับผม
แล้วก็ที่นี่96 97 98
96 97 98
ครับ06 07 08
ครับ 06 07 08
ครับ ตัววิ่งไว้ที่นี่ให้ตัววิ่งตัวเดียว
ครับ
ให้วิ่งเข้า
ห่วย มันก็เหลือมันก็สิเหลือ สามหางตัวครับอันนี้แม่นบ่
ให้วิ่งเข้าบ่มันจะมีอีกตัวหนึงอยู่
อ๋อครับครับวิ่งเก้า ครับ
ให้วิ่งเข้า ให้วิ่งเข้าบน
ครับ
แล้วก็ให้วิ่งหกล่าง
ครับ
นั่นแหละตัววิ่ง ตัวเน้นนะเน้น
โอ้ เอาเน้นเลยแม่นบ่ครับ
ให้เน้นไปเลย
ครับผม
ตัวเน้นเน้นไงให้เน้นสองตัวเน้น96
96
06
ครับผม
96กับ06
96กับ06
ครับผม
อ๋อ วิ่งจับคู่ จับคู่ให้หกหางแล้ววันนี้มาฟันธงเหลือสองหาง
ครับครับ
ครับครับ อืม
คิดว่าที่เขาอยู่ดอกว่านี่
ครับ
แต่ว่าที่เขาบนเขาล่างไม่รู้
งวด
จับมันแน่จับบนล่าง
อืมอืม ครับ
จับก็
จังไดก็ต้องกลับแล้วเนาะเดี๋ยวตับแตก
ครับ
ครับครับ เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่กินเข้าไปนี่ครับ
ยังครับยัง
อืม
กำลังนี่ละกำลังคำนวณเล่นอยู่นี่
ครับ
คำนวณสูตรไปเรื่อยๆ
มั่นใจร้ายปานใดงวดนี้ครับ
มันใจ100%ครับ
อืม
ตัววิ่งมันใจไม่วิ่ง ตัววิ่งไง
ครับครับ อืม
แต่ที่จับคู่เขาว่าเท่านั้นนะงวดนี้
งวดที่แล้วงวดที่แล้วผมก็บ่ได้ตามอันเลขสูตรสามเหลี่ยมเนาะผมไปตามอีกตัวหนึงเลขตามความฝัน
แต่คิดว่ามัน ครับผมฝันแต่ คือกี้นี่ว่ามันหันตีพอได้ซื้อ ด้วยสองตัวน้องกับมีสองอยู่
โอ้
ซื้อ42หลากหลายนะ
ครับครับ
ออกเลข
นี่
42วันที่มา42 52ก็มีอยู่จับอยู่มันถึง ซื้อบ่ได้
งวดที่แล้วก็มีได้เหรอสูตรแม่นบ่ครับ
ครับมีคือกัน
ครับครับ
ก็ถือคือกันครับบางทีแล้ว
อืม
มันซื้อบ่ได้ แต่ว่า ตอน แบบที่นี่ให้ตะกอนเลยให้ตะกอนเขาเลยให้ไปซื้อหาซื้อเลย
ครับ อันเก้าสิบ่กลับไปหัวปติครับ เก้านี่ไหม
นี่นะจะกันไว้น้ำแน่กันนะ
66
ครับ
<laughs>
เพราะว่าให้วิ่งหกนี้ตัวนึง
ครับมัน
ก็จับหกไว้นี่
เลขเบิ้ลปีนี้ก็ออกมาหลายเนาะแม่นบ่ครับ
ครับ
อืม มักนำอยู่ดอกครับมักนำอยู่
เอามักแหม่เพราะว่ามัน
<laughs>
วันนี้มันต้องเข่า
ครับ
หักอยู่ดิ
ครับ
เพราะมันต้องเข่าติดต่อกันนะเพราะวันนี้มันเข่า วันนี้มันก็ต้องเข่าติดต่อกัน
ครับผม อืม เลขฝันมีบ่ครับงวดนี้เลขฝันมีบ่
เลขฝันบ่นี่วันนี้ เลขสูตรสามเหลี่ยมไปก่อน
ครับผม ทั้งนี้ก็สิไปหาไว้ดอก
ครับ
ครับผมเพราะว่า
หาไว้เลยตัวเน้นนะหาไว้เลยตัวเน้นนะ
ครับผม เพราะว่าเลขสูตรสามเหลี่ยมนี่เข้าตลอดเดะ ทิ่มบ่ได้อีหลีเลขสูตรสามเหลี่ยม
เข้าเบิดปีครับจนมาฮอดเดี๋ยวนี้แหละครับ
ครับ นี่ มันมีบ่กี่ตัวเดะเนาะแม่นบ่ครับ
มันมีเมื่อกี้ตัวแต่ว่าเขาต้องจับคู่นั่นคือ
ครับ อืมมันก็หกหางเนาะเนาะหนึ่งเนาะมันแม่นบ่ครับ
มัน ที่ผมจับมันจับให้หกหางนึงก็เราจะ FC ที่ไปจับ อีกก็ได้
ครับผม
จับไม่ก็ได้
ครับผม
ถ้าผมมักตามที่ผมจับจับไม่
อืม
ก็ได้ เพราะผมบริจับเบิดทุกตัว
ครับครับ เอาเป็นว่านี่ฟันธงให้แล้วล่ะเนาะแม่นบ่ครับมัน
ครับตั้งตรงไหนแล้วครับผม
ครับผมมั่นใจ 100%หรือล้านเปอร์เซ็นต์
ว่ายจนว่าล่ามไปแล้ว
<laughs> โอ้ย เอาโอเคครับเป็นทางเลือกเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
ครับครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นละมากะ
จั่งใดก็ อืมๆๆ
ซื้อ เอา
ครับผม
แล้วแต่ดวงใครดวงมันหรอก
จั่งใดก็ฝาก FC ทั้งช่องนะครับเนาะติดตามแนวทางตัวเลขของเซียนพยัคฆ์นะครับเนาะ
ครับผม ติดตามไปเรื่อยครับเพราะว่ามันเลขมันเข้าตลอดอยู่
โอ โอเคครับขอบคุณหลายๆครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ